私ついてゆくよ、どんな辛い世界の闇の中でさえきっとあなたは輝いて超える未来の果て。
ยาฮัลโหลสวัสดีครับพวกผมในรายการ OnoderaTV วันนี้เราจะมาอยู่กันในช่วงไขข้อสงสัยในโลกอนิเมะซึ่งชื่อช่วงผมเพิ่งคิดได้นะพอดีผมเคยทำช่วงนี้ไปแล้วประมาณ สามสี่ คลิปที่มีคลิปรักลวงทำไมถึงไม่มีภาคสามกับภรรยาของผมยังไงก็น่ารักซึ่งช่วงนี้คนดูค่อนข้างเยอะผมก็เลยมาทำต่อนะวันนี้เราจะมาพูดถึงอนิเมะเรื่องคากุยะซามะวะโคคุระเซนไตซึ่งภาษาไทยชื่อว่าสารภาพรักกับคังกุยะซะดีๆแต่วันนี้เราไม่ได้มารีวิวเรื่องนี้นะแต่เราจะมาพูดถึงตัวละครตัวหนึ่งที่เธอนั้นมีบทบาทเป็นตัวประกอบนะแต่เธอนั้นเป็นตัวประกอบที่โด่งดังมากๆที่ใครๆก็ชอบรวมถึงผมด้วยซึ่งเธอชื่อว่าฮายาสกะไอเธอมีบทเป็นสาวเมดหรือก็คือคนใช้ของคางูยะซึ่งคลิปในวันนี้เราจะมาพูดถึงสาเหตุที่ทำไมอายาสกะไอถึงได้เป็นตัวประกอบที่มีคนชอบเยอะกันนะส่วนลักษณะของฮายาสกะไอไอเป็นเด็กสาวสวยผมสีบลอนด์ที่มักจะมัดรวบไว้ที่ด้านซ้ายของศีรษะโดยมีผมสีเหลืองทองและตาสีฟ้าเธอปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์และการเลือกเสื้อผ้าเพื่อให้เหมาะกับบทบาทที่แตกต่างกันและปฏิบัติหน้าที่เป็นพนักงานขับรถของคังุยะส่วนบุคลิกภาพของฮายาสกะไอแม้ว่าเธอจะอายุยังน้อยแต่ไอก็สามารถเปลี่ยนไปใช้บุคลิกประเภทต่างๆได้อย่างรวดเร็วเพื่อให้เหมาะกับสถานการณ์และสถานการณ์ต่างๆเธอมีบุคลิกที่แตกต่างกันสี่คนซึ่งนอกเหนือจากการมีจุดมุ่งหมายที่เฉพาะเจาะจงแล้วยังมีภูมิหลังและการเลี้ยงดูที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองฮายาสกะไอในภาคแรกเธอค่อนข้างจะจะมีบทน้อยและก็ยังไม่มีคนที่รู้จักเธอเยอะแต่พอมาถึงในภาคที่สองในตอนที่สี่ตอนที่เธอไปจีบพระเอกที่แต่งชุดนักเรียนมัธยมต้นแล้วก็ใช้บุคลิกของเด็กม.ต้นเข้าไปจีบพระเอกในร้านหนังสือเธอค่อนข้างมีความน่ารักมากๆจนไม่น่าเชื่อว่าเป็นตัวประกอบพอหลังจากตอนที่สี่คนก็เริ่มพูดถึงเธอมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็มีฐานคนดูเรื่องนี้ชอบเธอมากขึ้นและเป็นตัวละครที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากถึงขั้นติดอันดับหนึ่งของสาวหัวเหลืองในโลกอนิเมะทั้งๆที่เธอเป็นเพียงแค่ตัวประกอบแท้ๆนะจนมีมีมของเธอออกมาเยอะเลยนะส่วนเรื่องราวของฮายาสกะไอ ว่าทำไมเธอถึงมีคนชอบเยอะก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะ ส่วนหลังจากนี้ก็จะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะ ตระกูลฮายาสกะเคยมีชื่อเสียงมาก่อน แต่สูญเสียความขัดแย้งกับตระกูลชิโนมิยะ และได้รับการยกย่องว่าเป็นสายเลือดที่โดดเด่นของพวกเขา ไอเกิดในบ้านหลักของตระกูลชิโนมิยะ ในฐานะคนรับใช้พันธุ์แท้ และได้รับการศึกษาพิเศษ เธอเกิดและเติบโตมาในโลกที่โดดเดี่ยว เหมือนที่คางุยะ ชิโนมิยะเป็น พ่อของไอเป็นทูตหัวของคางุยะ และแม่ของเธอเป็นพยาบาลของคางุยะ พวกเขาถูกเลี้ยงดูมาด้วยกันในช่วงเวลาสั้นๆหลังคลอด ถึงกระนั้นคางุยะก็ถูกย้ายไปที่บ้านหลักชิโนมิยะ ในวันเกิดปีที่สองของเธอ และพวกเขากลับมารวมตัวกันอีกครั้งเมื่ออายุได้เจ็ดขวบ เมื่อสถานะของพวกเขาในฐานะเจ้านายและคนรับใช้เป็นทางการ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ไผโยนาลา
Oh, everything dust to ash to ash 命は彼方を目指す。傷つけた罪と痛み引き捨て。 Everything dust to dust to dust 倒れて土に帰る時、せめて小さな花がほら咲きますように。 Forget me not.